The Bike World ที่เริ่มต้นการรีวิววันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับ Suzuki Hayabusa สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดมอเตอร์ไซค์ระดับตำนานที่หลายคนรอคอย รุ่นนี้ถือว่าเป็นการพัฒนาต่อเนื่องจากเจเนอเรชันก่อน แต่เพิ่มความล้ำสมัยทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะที่ดุดันมากกว่าเดิม การกลับมาของ Hayabusa สองพันยี่สิบหก นับเป็นการประกาศชัดเจนว่า Suzuki ยังยืนหนึ่งในตลาดซูเปอร์ไบค์ขนาดใหญ่ที่เน้นทั้งความเร็วและความหรูหราในเวลาเดียวกัน Suzuki Hayabusa สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียงขนาด พันสี่ร้อย ซีซี DOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดมากกว่า สองร้อย แรงม้าพร้อมแรงบิดจัดเต็มที่รอบต่ำถึงกลาง ทำให้การขับขี่ในทุกระดับความเร็วลื่นไหล และตอบสนองได้อย่างเร้าใจ เกียร์ หก สปีดทำงานร่วมกับระบบ Quick Shifter ทั้งขึ้นและลงเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์เพิ่มความสะดวกและความเร็วในการเปลี่ยนเกียร์ อีกทั้งยังมี Assist and Slipper Clutch ที่ช่วยลดแรงสะท้อนเมื่อลงเกียร์กระทันหัน ระบบกันสะเทือนหน้าใช้โช้คหัวกลับ Upside Down ที่ถูกปรับจูนใหม่เพื่อความแม่นยำในการควบคุม ส่วนด้านหลังใช้โช้คเดี่ยวที่สามารถปรับค่าได้หลายระดับ ทำให้มั่นใจได้ทั้งการขี่บนถนนเรียบและเส้นทางที่คดเคี้ยว ระบบเบรกใช้ดิสคู่ด้านหน้าพร้อมคาลิเปอร์ Brembo ระดับพรีเมียมและดิสหลังเดี่ยว ทำงานร่วมกับ เอ บี เอส แบบ Cornering ที่ช่วยให้หยุดได้อย่างมั่นใจแม้เข้าโค้งด้วยความเร็วสูง อีกหนึ่งความโดดเด่นของ Suzuki Hayabusa สองพันยี่สิบหก คือระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่จัดเต็มไม่แพ้ใคร มาพร้อม Traction Control หลายระดับ Launch Control ระบบป้องกันการยกล้อ และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control สำหรับการเดินทางไกลนอกจากนี้ยังมี Riding Modes ที่สามารถเลือกได้ตามสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ เช่น Sport Touring และ Rain ทำให้ผู้ขับสามารถควบคุมพละกำลังของรถได้อย่างมั่นใจ หน้าจอแสดงผลแบบ ที เอฟ ที สีเต็มรูปแบบผสมกับเข็มอนาล็อกที่ยังคงเอกลักษณ์ของ Hayabusa แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็ว รอบเครื่องยนต์ระดับเกียร์อัตราสิ้นเปลือง และระบบช่วยเหลือต่างๆ หน้าจอยังรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธเพื่อแจ้งเตือนการโทรข้อความและการฟังเพลงระหว่างขับขี่ ดีไซน์ภายนอกของ Suzuki Hayabusa สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ตัวถังที่มีเส้นสายโค้งมนตามหลักอากาศพลศาสตร์ แต่ถูกปรับให้ดุดันและทันสมัยยิ่งขึ้น ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่พร้อม Daytime Running Light ให้ความสว่างชัดเจนและช่วยเพิ่มความปลอดภัย ส่วนไฟท้าย แอล อี ดี ทรงเรียวยาวเพิ่มความสปอร์ตและล้ำสมัย ตัวรถถูกออกแบบให้รีดลมได้ดีเยี่ยมเพื่อลดแรงต้านในความเร็วสูง ถังน้ำมันจุประมาณ ยี่สิบ ลิตรรองรับการเดินทางไกลได้โดยไม่ต้องแวะเติมบ่อย ค่าเฉลี่ยการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ในระดับสมดุลสำหรับรถซูเปอร์ไบค์ขนาดใหญ่ เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้ทั้งคนขี่และผู้โดยสารนั่งสบายในทุกระยะทาง แฮนด์บาร์และตำแหน่งพักเท้าได้รับการจัดวางเพื่อผสมผสานความสปอร์ตและความผ่อนคลายในการขับขี่ ด้านความปลอดภัยซูซูกิยังติดตั้งระบบ ไอ เอ็ม ยู หก แกนที่ช่วยให้การทำงานของระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดแม่นยำขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Cornering เอ บี เอส Traction Control และระบบควบคุมการยกล้อเทคโนโลยีนี้ทำให้ Hayabusa สองพันยี่สิบหก เป็นหนึ่งในซูเปอร์ไบค์ที่มีความปลอดภัยสูงที่สุด สีสันของรุ่นนี้มีให้เลือกหลายแบบ ทั้งโทนคลาสสิกและล้ำสมัยพร้อมลายกราฟิกใหม่ที่เพิ่มความดุดันและบ่งบอกถึงความเป็นไอคอนในโลกบิ๊กไบค์น้ำหนักตัวรถถูกปรับให้เบาลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน แต่ยังคงความแข็งแรงและความมั่นคงตามมาตรฐานซูซูกิ Suzuki Hayabusa สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่ซูเปอร์ไบค์ที่เร็วและแรง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรม ความหรูหราและความเร้าใจที่อยู่ในตำนานสำหรับผู้ที่หลงใหลในความเร็วและต้องการรถที่ตอบโจทย์ทั้งสมรรถนะ ความสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยรุ่นนี้ถือว่าคือคำตอบที่ลงตัวที่สุด หากคุณคือแฟนพันธุ์แท้ของมอเตอร์ไซค์ที่ผสมผสานทั้งความแรง ความหรูหราและความล้ำสมัย Suzuki Hayabusa สองพันยี่สิบหก จะเป็นหนึ่งในรถที่คุณไม่ควรพลาด อย่าลืมกดติดตาม The Bike World เพื่อรับชมรีวิวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุด ข่าวสารวงการบิ๊กไบค์และการอัปเดตจากทั่วโลก